สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันเช่นเคยค่ะกับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ มาเริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะ อย่างเช่นเคยเลย Time Frame Day เมื่อวานปิดแท่งเทียนยังไงบ้างนะคะ แท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยมีการปิดแท่งเทียนเป็นแท่งสีแดง เห็นไหมเอ่ย อ่ะซูมชัดๆนะคะ เป็นแท่งสีแดงทำ high ที่สูงขึ้นกว่า high ก่อนหน้าด้วยนะคะ รวมถึงทำ low ที่ต่ำลงนะคะ low ต่ำลงเนี่ยเป็น low ที่ต่ำลงในรอบแบบ สาม สี่ ห้า วันเลยนะคะ จะเห็นว่าแท่งเทียนก่อนๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่อยู่ในแนวราคาเดิมๆนะคะ อันนี้ก็ทำ low ต่ำลงมานิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยนะคะ Day เนี่ยมีการปิดแดง ทุกคนลองสังเกตดูนะคะว่า Time Frame Day ปัจจุบันเนี่ย สุดๆไปเลยใช่ไหม คือวิ่งออกข้างมากๆนะคะ วิ่งออกข้างมากเลย นี่ให้ทุกคนดูนะคะ มีการติดอยู่ที่ demand ตรงนี้ ติดอยู่ที่ demand ตรงนี้ รวมถึงนะคะ ยังไม่สามารถที่จะมีการทะลุผ่านเส้นพวกเนี้ยได้เลย อ่ะ อันนี้ตีแบบนี้ไปเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม ไม่สามารถที่จะผ่านจุดไหนได้เลยนะคะ จุดไหนล่ะ คือจุดสำคัญ จำได้ไหมเอ่ย swing low ตรงนี้มีความสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่า low ตรงเนี้ยมันส่งไปทำ swing high สูงสุด เนี่ย demand ตรงเนี้ยลงมาทดสอบหลายรอบแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ถูกทำลายไปนะคะ ส่วนตรงนี้ด้วยอีกอันนึง swing high ตรงนี้นะคะ swing high ตรงเนี้ยก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดสามารถจะหลุดขึ้นไปได้จาก swing high ตรงเนี้ยก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นได้อีกนะคะ แต่ถ้าเกิดหลุดลงมาแบบเนี้ยเนาะ ในปัจจุบันตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าไม่สามารถที่จะหลุดกรอบตรงนี้ได้เลย เนี่ยหลุดไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าหลุดไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสปรับตัวลงต่อตามภาพที่เห็นเลยนะคะ ตามภาพที่เห็นเลย แต่ถ้าเราเนี่ย ย่อลงมานะคะ เอาแค่มุมมองสายตา โฟกัสแค่ปัจจุบันตรงนี้ เราก็จะเห็นเหมือนกันว่าเขาเนี่ยมีการบีบตัวนะคะ มีการบีบตัวเป็นสามเหลี่ยม ทุกคนเห็นไหม นี่เลย เป็นการบีบตัวเป็นสามเหลี่ยมนะคะที่กำลังงงอยู่ <laughs> ว่าจะเลือกทิศทางไหนดีนะคะ ที่ควรจะไปจริงๆนะคะ แล้วเขาอยู่แถวเนี้ยมาสักพักแล้วนะคะ ทุกคนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้วันพุธของสัปดาห์นี้แล้วด้วย ก็ยังอยู่แถวนี้แหละ ยังไม่ได้ไปไหนมากนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งสองทางเลยเนาะ ภาพมโนภาพใหญ่นะคะ ที่บอกที่เคยบอกทุกคนเอาไว้เนาะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดพุ่งขึ้นไปได้ เอาแบบปิดเขียวด้วยแล้วไปต่อนะคะแต่ถ้าไม่ได้อะปิดแดงฉ่ำๆเลยนะคะ แบบนี้ ลงต่อได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยทองคำมีความ sideway มีความก้ำกึ่ง มีความแบบรอเลือกทางอยู่ค่อนข้างที่จะสูงมากนะคะ การที่เรารู้ว่าเอ้ยมันเป็น sideway เนี่ยจริงๆก็ยังเทรดได้นะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้มีหน้าไหนที่ได้เปรียบแบบสุดๆสุดๆนะคะ ก็ย่อย time frame ไปหา demand supply time frame ที่เล็กลงเทรดได้เช่นเดียวกัน ก็คือเทรดตามกราฟที่ให้เราเห็นเลยค่ะว่าเขาเนี่ยส่งอะไรมาให้เราเห็นบ้างเนาะ demand supply ตรงไหนมีพฤติกรรมการกลับตัวตรงไหนเนี่ยก็สามารถนำมาประกอบร่างได้หมดเลยนะคะ time frame day ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราย่อยไปที่ time frame สี่ชั่วโมงกันบ้าง time frame สี่ชั่วโมงนะคะ นี่ตอนแรกเนี่ยก็จะดูเป็นโอ้ขาขึ้นแบบสวยงามเลยใช่ไหมคะ ขาขึ้นแบบสวยงามแบบนี้เลย แต่สุดท้ายเนี่ยมีแรงขายทุบลงมาแบบเยอะมากใช่ไหม แรงขายทุบลงมาเยอะมาก น่าจะเป็นวันศุกร์นะคะ ใช่ใช่วันศุกร์แหละใช่ไหมศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ทุบลงมาแบบ พังทลายทุกอย่างลงมาหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งแหละที่บ่งบอกบางอย่างนะคะ ว่าอาจจะอยากปรับตัวลงต่อก็ได้ เพราะว่าไม่สามารถชนะ swing high ก่อนหน้าได้ ตอนแรกเนี่ยเราก็แอบมองไว้ว่าเฮ้ยถ้าขึ้นมา supply ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามา sell กันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขามาไม่ถึงอ่ะทุกคน เนี่ยขาดไปแค่ประมาณ สองร้อย จุด เขามาไม่ถึง supply ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุบทุบตัวลงไปก่อนแค่นั้นเองอ่ะไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้มาดู สี่ ชั่วโมงบ้างว่า demand อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ demand ที่รองรับอยู่อ่ะมีตรงนี้หนึ่งกรอบนะคะ ตรงนี้อาจจะกว้างนิดนึง แต่ก็ใช้ไปหลายรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหาโซน ใน time frame ที่เล็กลงเพิ่มเติมนะคะ จะได้ประหยัด เอส แอล ด้วยอืม แล้วก็มี demand ตรงนี้นะคะ มี demand ตรงนี้เลย ที่มีความน่าสนใจ ใช้ไปแล้ว สอง รอบเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มี demand ล่างสุด demand ตรงเนี้ยยังไม่เคยถูกใช้งานเลย ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวมาบอกตัวเลขกรอบของแต่ละคนบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนจะได้ ถ้าเกิดว่าดูตัวเลขเอาไว้อาจจะช่วยได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ อ่ะ ขอกรอบล่างก่อนละกัน สองสามศูนย์หนึ่ง นี่ ถึง สองสามศูนย์สี่ นะคะ สองสามศูนย์หนึ่ง ถึง สองสามศูนย์สี่ โอเค ตรงนี้นะคะ คือกรอบเล็กๆตรงนี้เลยนะคะ ส่วนข้างล่างลองดูซิ กรอบราคาของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหน สองสามศูนย์สี่ นะคะ ถึงประมาณ สองสองเก้าห้า สองสามศูนย์สี่ ถึง สองสองเก้าห้า โอเคนะคะ เอากรอบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวอันนี้เราไปย่อยอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะทุกคน สี่ ชั่วโมงเนี่ยกำลังลงมาอยู่ใน demand ก้อนนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวขอตีเส้น สองสามหนึ่งศูนย์ ให้ทุกคนหน่อย มีโอกาสจะลงมารับได้อีกรอบหนึ่ง อืมโอเคนะคะอ่ะเมื่อเช้ายังลงมาไม่ถึงนะคะไปนิดหนึ่งนะคะโอเคไม่เป็นไรนะคะทีนี้อยากพาทุกคนเนี่ยมาดูแนวต้านในสี่ชั่วโมงบ้างที่แบบโอ้เด่นชัดสุดๆนะคะแนวต้านให้สีแดงไว้เลยอ่ะลองดูนะแนวต้านตรงนี้อยู่ที่ราคาประมาณสามสิบห้า สามสิบหกอะไรประมาณนี้นะคะอยู่ในแถวๆนี้แหละให้ทุกคนดูนะคะว่าตรงนี้เนี่ยอดีตของเขาเนี่ยเคยเป็นแนวต้านใช่ไหมขึ้นมาทดสอบแล้วมีการย่อตัวลง ตรงนี้ขึ้นมาทดสอบย่อตัวลงเหมือนกันนะคะแถวนี้เหมือนกันเหมือนกันนะคะจนกระทั่งเปิดแท่งเขียวมาแท่งเนี่ยยืนราคาตรงนี้ได้นะคะไปต่อแต่พอย้อนกลับลงมาล่ะปิดแท่งแดง confirm อีกรอบหนึ่งนะคะตรงนี้ก็เป็นแนวต้านอีกเหมือนกันนี่แนวต้านนี้ถือว่าเป็นแนวต้านที่มีความแข็งแรงมากนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเขาเนี่ยมีสัญญาณ confirm เนี่ย sell ได้นะที่ต้านนี้นะคะเพราะต้านนี้แข็งแรงจริงๆนะคะต้านนี้รออ่ะรอก่อนเลยต้านนี้หนึ่งลูก <laughs> หนึ่งกรอบนะคะหนึ่งจุดเลยที่เราสามารถรอได้วันนี้เนาะแถวสอง สอง สาม สาม ห้าถึงสอง สาม สาม หกนะคะโอเคย่อยไปหนึ่งชั่วโมงบ้างให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะหนึ่งชั่วโมงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วใน pattern ตรงนี้นะคะนั่นก็คือ pattern ของ คิว เอ็ม Sell ใช่ไหม pattern ของ คิว เอ็ม Sell นะคะซึ่งตรงเนี้ยสามารถที่จะมองได้เดี๋ยวตีกรอบให้ทุกคนก่อนจะขึ้นมารับเราไหมเนี่ยนะคะขึ้นมาเถอะนะคะขึ้นมาเถอะนะคะสอง สาม สอง สาม สาม หนึ่งถึงสอง สาม สอง เจ็ดนะคะอันนี้เป็นกรอบ คิว เอ็ม สอง สาม สาม หนึ่งถึงสอง สาม สอง เจ็ดอ่ะจุดนี้เนี่ยมีความน่าสนใจนะคะถ้าปรับตัวขึ้นมาได้นะคะกรอบ คิว เอ็ม Sell เนี้ยเราสามารถที่จะพิจารณา sell ได้เช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวมโนเลยเอาแบบขึ้นไปนะคะแล้วปรับตัวลงมาแบบนี้เลยนะคะอันเนี้ย เอส แอล ก็จะอยู่ที่อืมถ้าเข้าตั้งแต่ขอบล่างนะ เอส แอล จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครได้มามี confirm ต่างๆพฤติกรรมแท่งเทียนต่างๆเนี่ยเรามาได้ sell กรอบบนเนี่ย เอส แอล ก็จะอยู่แค่ประมาณหกร้อยกว่าจุดนะคะหรือประมาณเจ็ดร้อยจุดอืมตรงนี้มี supply ด้วยอย่างที่บอกนะคะมีต้านมี supply ของหนึ่งชั่วโมงคือ sell ได้ทุกคน sell ได้ขออย่างเดียวรอ confirm นิดนึงนะคะรอรอ confirm นิดนึงจะได้เป็นจุด confirm ว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันมีความน่าสนใจนะที่เราจะเทรด sell นะคะโอเคไหมนะสีอ่อนๆโอเคอ่ะสองจุดนะจุดนี้หนึ่งจุด รอ confirm นิดนึง นะคะ แล้วก็ คิว เอ็ม sell ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้เลยนะคะเฮ้ยตรงนี้มันมีราคา สองสามสามศูนย์ เข้ามาด้วย ขอดูเพิ่มเติม อ่าโอเค ตรงนี้มีราคา สองสามสามศูนย์ เข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วยนะคะ ถือว่าน่าสนใจโอเคไหมสำหรับหน้า sell เนี่ยเรารอภาพนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะลงมาได้เลยแบบไม่ขึ้นไปแล้วนะ แบบไม่ขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วตรงเนี้ยดันทำพฤติกรรมนะคะอาจจะเป็นพฤติกรรมย้ำ high ก็ได้แบบนี้ลงมาให้เรา buy เนี่ย buy ได้เช่นเดียวกัน โอเคไหม พฤติกรรมย้ำ high ภาพนี้ อ่ะเมื่อวานใครน่าจะได้เรียนอของอาจารย์เต้ยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เออ เนี่ยถ้ามีพฤติกรรมย้ำ high ตรงเนี้ยสามารถ buy ได้นะคะ เดี๋ยวขอแอบมโนแบบมโนเลยว่ามีโอกาสนะคะ ถ้าเกิดภาพนี้จริงๆเนี่ย เราอาจจะได้ buy กันที่ราคาประมาณไหนนะคะ แป๊บหนึ่ง อืม โอเคนะคะ จริงๆประมาณ สองพันสามร้อย เนี่ยสวยเหมือนกันนะ ตีไว้ให้ก่อน สองพันสามร้อย ถ้าไม่ขึ้นไปหา คิว เอ็ม Sell มารอ buy ย้ำ high ข้างล่าง แต่ขอให้เกิดพฤติกรรมย้ำ high ก่อนนะ คือปัจจุบันยังไม่เกิด แต่มโนเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเกิดเนี่ย สองพันสามร้อย เนี่ย น่าสนใจ โอเคไหมคะ ซึ่งเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะคะมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งในกรอบตรงนี้นะคะ อืม เมื่อกี้อย่างที่บอกทุกคนไปว่ากรอบตรงนี้มันจะใหญ่เกินไปใช่ไหม ลงมาเลยจ้ะ เอาแค่นี้พอ ใน time frame เล็กนะคะ เราอ้างอิงจาก time frame เล็กได้ เอาแค่นี้พอ ประมาณนี้นะคะ โอเค สำหรับหน้า buy เนี่ยก็มีประมาณนี้ทุกคนน่าจะเคลียร์แล้วแหละเนาะ รอพฤติกรรมย้ำ high ละกัน แบบนี้ ชึบชึบนะคะ ส่วนถ้าเขาขึ้นไปเลยล่ะคะโค้ชทำยังไงดี เอาแบบขึ้นทะลุแนวต้านแล้วยืนปรับจากแนวต้านเนี่ยเป็นแนวรับได้ด้วยเนี่ยจะเป็นภาพไหนนะคะ อ่ะพุ่งขึ้นไปเลยจ้ะแบบนี้นะคะ ขอปิดเขียวเหนือ สองสามสองห้า ด้วย สร้างนะคะ พฤติกรรม rally base rally แบบนี้นะคะ ไปต่อแบบนี้เลย โอเคไหม ขอปิดเขียวด้วย ต้องปิดเขียวนะ ปิดเขียวเหนือเหนือแนวต้านด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ปิดเขียวเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าแรงซื้อของมันเนี่ยมาจริงๆหรือเปล่านะคะ การที่มีแท่งเทียนปิดเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นด้วยเนี่ยจะเป็นจุดอีกหนึ่งจุดเลยเป็นจุด confirm ว่าตรงเนี้ยมีแรงซื้อเข้าเราก็ค่อยมาหาหน้าที่แบบย่อ buy กันนะคะ เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีภาพใน ในขาลงตรงนี้นะคะ แล้วมันเป็นสีแดง เออสมมุตินะคะ เอาแบบแดงแบบใหญ่แล้วทำเทรนลงมาด้วยเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะ sell ได้ ขออย่างเดียว <laughs> เรามาระวังนิดนึงเพราะตรงนี้มัน demand นะคะ มัน demand แค่นั้นเองนะคะ วันนี้ก็มีมุมมองประมาณนี้เลยที่อยากฝากทุกคนเอาไว้เนาะวันนี้เราให้แผนแบบเนี้ยหนึ่งแผนรอ buy ท่านี้หนึ่งแผน คิว เอ็ม Sell หนึ่งแผน ต้าน หนึ่ง แผนนะคะ ถ้าลงมาย้ำไฮอีก หนึ่ง แผนทั้งหมดเป็น สี่ แผนนะคะ เอาล่ะ วันนี้มาถึงสักทางนะคะสักทาง วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรักแล้วก็สนุกกับการเทรดนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนยังจำ Day one ของตัวเองได้ไหมคะ ว่าทำไมถึงมาเป็นเทรดเดอร์คะ
เราสามารถที่จะทำเงินได้โดยที่ไม่มีเพดานรายได้เลย
การจะไปสู่เป้าหมายที่เราวางเอาไว้ได้ ภายในระยะเวลาที่สั้นที่สุดนั้นทำอย่างไร
ถ้าฉันประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ ฉันก็ประสบความสำเร็จในทุกพื้นที่ของชีวิต
คุณทุกคนนะครับจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่คนที่นั่งดูอยู่ที่บ้าน แต่จะเป็นคนที่มายืนร่วมอยู่ในงานแห่งความสำเร็จนี้ไปด้วยกันนะครับ
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Bravo กันนะครับ